Day two hundred eighteen วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับตัวอักษรย่อในภาษาอังกฤษ ตัวอักษรย่อในภาษาอังกฤษ เรียกว่า
Acronym.
Again.
Acronym.
ตัวอย่างเช่น
H A N D. Have a nice day.
Again.
H A N D. Have a nice day.
แปลว่า ขอให้เป็นวันที่ดีนะ Next.
A Y D Y. Are you done yet?
Again.
A Y D Y. Are you done yet?
แปลเป็นภาษาไทยว่า เสร็จหรือยังคะ Next.
H B U. How about you?
Again.
H B U. How about you?
แปลเป็นภาษาไทยว่า Comment below ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้และคิดว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ คลิก